สบายสบาย เนี่ย
โอ้ยนะครับ
เป็นรอยแล้วครับอันนี้นี่ไซส์อย่างพี่ โอเคครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ เราจะมาดูโนวาที่ร้านพี่บิ๊กนะครับวันนั้นผมถ่ายไปก็มืดไม่ได้ดูครับตอนนี้พี่บิ๊ก เออแกเปิดเสื้อเรียบร้อยเอ้ยเปิดฝาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างใน ครับเจอพี่บิ๊กหน่อยเจอพี่บิ๊กหน่อย ยิ้มใส่มองอย่างพี่
ขี่รถแม่จอดเดี๋ยวเนี่ย
เออ เดี๋ยวไปดูโนวาข้างใน ข้างใน
ขี่เง่าครับ
ขี่เง่าผ่านมามืดหรอ
มืด
เดี๋ยวก่อนขี่เง่าไปหน่อย คือประเด็นอะ
ขี่เง่าว่าท่อมันแรง
ท่อมันแรง
เงินเด็
ท่อมันแรงไป ประเด็นอะ คิดว่าพ่อนึกว่าพ่อไม่รู้นะ แต่พ่อพ่อฮะดูคลิปไปแต่หู โดนด่าอะไรอย่างเงี้ย
พ่อคิงมันก็ลักติดตามมาอะ
เออ ด่าลูกเลยฮะ ด่าลูกเลย
เพิ่มยอดวิวให้คิงนะกะหันคิงมีตังอ่ะ
เออเหี้ย
มืดเงา
นี่ครับ
เข้าออกเข้าออก
เข้าออกเข้าออกไม่ยอมออกร้าน <laughs> รถไม่ยอมออกร้าน พี่เขาแก้ปัญหาได้ดีพี่เนี่ย
มาจอดแน่นี่เหรอ บ้านใหม่นะ
บ้านใหม่
ใช้ลูกใหญ่เก่า
ดูใส่ลูกใหญ่เลยครับเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูข้างใน โอ้ไม่รู้ว่าเศษเศษมันน่าจะไม่ตกนะครับเดี๋ยวถามพี่บิ๊กดู อันนี้เป็นก้าน นี่เนี่ยปกติเป็นก้านแดด ใส่ไปแล้ว อันนี้เปิดเราเปิดตรงนี้เห็นไหม แต่สมัยนี่ฮะน่าจะได้เปิดเพราะว่าสมัยน่าจะแกะท่อนบน กู้กันฮะน่าก็ได้สัตว์
อันนี้เกียร์คนเดียวอ่ะ
อันนี้เขาเปิดเถอะ
อ๋อ
หมูเชียงใหม่เขาเปิดเถอะ บังสังกำแพงอ่ะ
อ๋อ
ที่อยู่สมพงษ์อ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปดูอะไรอะไรอยู่ไหนไม่รู้
อันนี้
ฮะ ก้านแดด
กันเด็ดเลยไม่มาดูสั้นป่ะยาวอ่ะเนี่ย
ยาวอ่ะ
ยาวอ่ะ
ใหญ่เลยใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าโนวากะ ขนาดว่าก้านแดดแล้วนะ มีอย่างอู้เลยเนี่ย
เล่าน้ำไหนลายเดิมอ่ะ
พี่อะไรอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวใส่ก่อน <laughs> ยัดกัน
อะไรมัน
คือ
อย่างง่ายๆไปนะ
คือหลายคนเขาบอกเนี่ยลูกเขาบอกว่าจริงๆมันต้องใส่มีถังออโต้ลูปด้วย
อืม
แต่เนี่ยพอดีเราแกะไงแกะออกเพราะว่า
ควนก็บอกออกสักหน่อยเหรอ
เออคาบูมันไม่มีไม่มีที่ต่อออโต้ลูป มันก็เลยใส่ไม่ได้
แล้วยังไงเนี่ย
ก็ผสมถังเอา แต่สมัยถ้าสมัยทำได้เหรอเป็นคาบูแดดอะคาบูแดดมี
ผสม สรุปเนาะ
เออออโต้ลูป แต่สมัยน่าจะมามาแรงเท่านี้อะแต่ถ้ามันแรงกว่านี้ก็เออ พอดีอะ <laughs> แต่สมัยจะทำแบบขี่เดิมๆแบบ เท่ๆหรือว่าจะ อย่าไปเปลี่ยนขอบไปใส่ขอบดำแบบธรรมดา
เฮ้ยขอบคอมเออขอบ ดี ไอ ดี อ่ะคู่เดียว
โอ้ยมีตังค์นะ ตังค์
แล้ว
พี่ได้อย่างไรส่งไปคว้านหรอ เฮ้ย
แล้วโรยโต้ไหมอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เอว
ไม่เอา
พี่เตรียมเพกแพ็คเลยเหรอ เจ๊กอะ
เก็บส่งแล้วอ่ะ
เตรียมส่ง
เออนั่งเรียกว่าพี่ครับ
เออมันมีท่อเดิมเนาะเนี่ยท่อเดิมอ่ะเฮ้ย ท่อเดิมของโนวาที่ผมซื้อมาเนี่ย
โอ้อันนี้ ต้นคิงเนี่ย
เออ
เฮียไปขุดไหนเนี่ย
ที่ไปที่บ้าน
ขุดบ้าน
เออเข้าไปในบ้านแล้วมันเป็นบัฟ
เฮียไป
เป็นรอยเลย <laughs> พอจากนั้น <laughs> ลืมไปลืมลืมลืมลูกอ่ะ อันนี้ท่อเดิมเนี่ยใครใครจะซื้อบอกนะครับเนี่ย ขายสัก แปดร้อยไหมผ่าเรียบร้อยเนี่ย อันนี้ใส่ลูกเดิมน่าจะโอเคอะแต่ปลายมีให้นะครับปลายมีให้แต่ไปอยู่ไหนไม่รู้ละปลาย ปลายน่าจะติดไปอีกตัวหนึ่ง
หมั่วมันไป
เดี๋ยวพี่ดูสาเหตุหน่อย ออกไปข้างนอก
ไอ้น้ำมันเครื่องครับ
ให้ให้มาเครื่องฮะ ดูข้างนอกนี่สว่างสว่าง โอ้โห เละครับตอนนี้ อันนี้ฝา อุตส่าห์ประกอบไปแล้ว อันนี้รอยเดิม
มันบาง
โอ้บางนะเนี่ย
ไม่
บาง
หิมมี
อืมโคตรบางเลยนะ มันจุนยากนะสองจังหวะต้นก็เหมือนจะมาเยอะน้ำมันหนา ปลายบางเนี่ย ปลายบางเลยเนี่ย
เดี๋ยวฮือเซียนส่งอย่างว่ามาคอมเมนต์เลย
เออ
ฟุตนะ <laughs> เป็นทำไมเลยเหี้ย
เป็นอะไร เนี่ย
นี่
นี่ไงเกือบทะลุ เกือบทะลุแล้วฮะ นี่
นั่นมันโจรตรงไหนวะมันโจรไหนอ่ะ
โจนมันทะลุมันร้อนเนี่ย
อ๋อมันทะลุเหรอ
มันจะไหม้ไง คือก็แต่ มันจะไหม้เลยเนี่ย
หากว่ามันไปโจรเลย
อันนี้มันเตรียมไหม้เลยเหรอพี่ เตรียมทะลุไฟมันแรงเนาะคือไงน้ำมันมันบาง
ไฟมันจุดจุดจุดแล้วก็เตรียมไหม้อ่ะ
หมุนรอบเนี่ย
รอบมันสูงเลยเนาะ
รอบสูงหน่อย
ก็มันระเบิดก็ตรงนี้ไงเนี่ย
อ๋อ
ต้มต่ำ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 เนี่ย
น้ำมัน
จะไหน
ไอ้ตอนนี้แล้วน้ำมันบางไหมเนี่ย
สิ แบงเนาะโคตรแบงเลยน่ะ
บางเอาตัวลูกกับบางบางหมดอ่ะ
เออเขาเอาตัวรูปพี่เนี่ย
เอาตัวลูกกับใส่โคตรนักเลยนะ
เอาคือเอาตัวรูปอ่ะคือกระป๋องเขียวที่ผมซื้อมาเวนลอยอ่ะผมพี่พี่ใส่ฮื้อจะหนักกันเนาะใส่ไป
ลิตรหนึ่งใส่ไปห้าสิบ
เออใส่เยอะมากนะครับผมก็นึกว่ามันมันเยอะอ่ะแต่จริงควรก็ไม่ออกเนาะ
ใช่เลย แม่นมันเป็นโนสโมกนะฮะมันเลยไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
ครับผสม ผสมทีหลังอีกสองฝา ยังไม่พอทีนี้ผมจะใส่ครึ่งลิตรเลยพี่ <laughs> เดินแบงจริงแบงจริง
ลูกมันน่าตัวมันฮ้อนมันให้อ่าบาบาลานอินเตะ
เออมันมันยังไม่ได้ run-in อ่ะแล้วแล้วนี่เป็นรอยอะไรวะ
ใส่รูปเต็มน้ำมันแม่ง
โอ้นี่ เนี่ย
โอ้ยนะครับ
เป็นรอยแล้วครับ
นี่ก็เหมือนทะลุอ่ะถ้าทะลุ
อันนี้ นี่ไซส์อย่างพี่
แดนดันเนาะ
standard เดี๋ยวมันมี size size กว่านี้คือไซส์อย่างห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบร้อยเอาร้อยเลยเนาะสูงสุดที่สองร้อยมั้ย
สามร้อยก็มีอะ
สามร้อยอะเอาสองร้อยเหรอ
ได้
ฮะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดียวเดียวเหลี่ยมรอบ
เฮียเบอร์
ความได้หมดอ่ะ
ได้ออก
มันมันตึกตะไดเนี่ย
พอปอกปิ้นพอก้นเนี่ย
โอ้นั่งเหรอ
เนี่ยปอกนี่มันเหลือไปนู่นไปนี่ไง
เออเหลือเยอะเอาสักเท่าไหร่ดีครับ ถามคนดูนะครับมันมีร้อยสองร้อยสามร้อยคือ
อันนี้มันลูกแห้งๆเหรอ
ร้อย อันนี้ห้าห้านะมันมี ห้าจุดห้า ห้าหกห้าห้าหกจุดห้าก็คือ
ห้าเจ็ดห้าแปด
เออมันไปทีละห้าสิบอะครับ อันนี้ลูก standard มันมีห้าสิบแล้วก็ร้อยมันยี่สิบห้านี่มีมีป่ะ
เราแค่
ร้อยยี่สิบห้า
ส่วนมากเขาไม่ค่อยสั่งมาเท่าไหร่
อ๋อมันเป็นร้อยห้าสิบสองร้อยอะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกมานะครับจะเอาลูกไซส์ร้อยมาสองร้อยดีไม่ไซส์ร้อยนะพอดีเนาะ
เอ้ร้อยเดียวฝ่าเปิดเดียวประจำมั้ง
เดี๋ยวเผื่อขยับอีก เออแม่ไซส์ร้อยดีกว่าครับ เพิ่มไปอีกนิดนึง
ไม่เป็นหัวเลย
อันนี้ไหม้เลยแกไม่ไหม้มันบอก ไม่ไหม้เลยอะมันให้ร้อนจัดอะเนาะ
เอาตัวลูกโดย ความพร้อมสูงอ่ะ
ความร้อนสูงเกินอะ
แต่ถ้าได้เจอตัวลูกดีหน่อยแล้ว
เออเอารูปเวนลอยกระป๋องเขียวไม่ไม่เป็นเรื่องละ <laughs> เป็นเรื่องละเดี๋ยวใส่ปตท เดี๋ยวเอา
ล่างอ่ะเนี่ย
เอาคัตตอนน้ำแดงผสมสักหน่อย
ใจอะไรอย่างงอใจน้ำมัน เบนซินไปเลย
เออเออจริง
เป็นสีสีเหลือง
ลืมไปอันเนี้ยมันเป็นแก๊สโซฮอล์ จริงๆผมจะเติมสองจังหวะต้องเล่นเบนซินนะครับเพราะว่าน้ำมันมันจะหนากว่านะพี่เนาะ
แม่น้ำมันบ่ฮ้อน
เออ พี่ส่งไปเมื่อใดเนี่ย ไปเสี่ยงได้ใดเนี่ย
ปั้น
ถึงฟัน
เอาแท้มาเทียมอ่ะ
ฮะแท้กะ อันนี้แท้ป่ะ
นี่ก็เท
เออจะเป็นเป็นได้ของแท้ละ
เดี๋ยวถามว่าเทมเทมมีกี่เกต ไม่มีเท
แล้วของสมัยก่อนมันมีอะไรกัน
ไม่มีอ่ะฟอร์มเดียวอ่ะ
บอกเลย โอเคประมาณนี้ครับ อ่าหมดเงินอีกแล้ว
ไปเสี่ยงตัง
การไม่เอาออกกับบอลเนี่ยรู้
เออ
มะเร็ง
คิดว่าจะเอาออกก็กลับบ้านแล้วครับ ฟัง นี่สาสาเหตุหลักๆไอ้พี่เนี่ยยังครับออโต้ลูปแล้วก็ความร้อนเนาะ
ใช่ แล้วมาเอาตัวรูป เนี่ย
สรุปนะครับแล้วก็พี่ทำไมลูกสูบมันติดอะทำไมมันสตาร์ทไม่ติด
แหวนมันติดกะ
อ๋อแหวนมันติด
แหงอาร์ตมันหมีแหงอาร์ตมันรอด
แหวนมันติดด้วยเนาะมันติดตัวนี้ด้วยเนาะ
อ่า แม่แหงอาร์ตคือแหวนแหวนมันแห่แล้วเนี่ย แหงอาร์ตมันไปรอดนี่มันเลยแบบนี้ไง
อ๋อ
อ๋อแรงอัดรั่ว
แม่
มันกับน้ำมันท่วมอยู่ตลอดเวลา
แม่มันมามีแหงอาร์ตสตาร์ทอดูยังไง สตาร์สตาร์ทอคือแบบจากก็เตือตีตีนะกลายเป็นลุยลุยลงไปเลยใช่ปะ
อ๋อมัน
ไหนเลยเนี่ย
ติดมันเนี่ยนะ
มันต้องลอง
อ่าของจริง หกนะปก หกนะปก
<laughs>
โอเค พัง เดี๋ยวแม่ทีหน้าจะจบแล้วครับได้เอากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวรอหน่อยช่วงนี้ก็ ขนส่งยังส่งอยู่
ส่งกะ
เออเคอรี่ก็ย้ายเนี่ย เคอรี่ย้ายไปทางซ้ายเนี่ย
เออหาละหาละ
ส่งของลำบากแล้วเนี่ย
มันฮะมันมันย้ายแต่มันเปิดอยู่ผมใจได้หนองยาวอะ
เดี๋ยวมันใกล้ๆย้ายไปก็ทยอยย้าย
เดี๋ยวแนว
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ
เล่นโรลีดีกว่า
เอารถลีดมา รถลีดอยู่นู่น
เล่นโรลีดีกว่า
เออ
หาเรื่องเซ็กตังดีกว่า
โอ้แล้วเบ้พี่ไปไหน
ไอเจเอาไปใจหมด
ขายอ่ะ <laughs> ขายน้องอ่ะ
เออให้มาเอาไปใจหมด
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูเดี๋ยวไปดู
เปลี่ยนสเตอร์นะวันนี้ใส่สามสิบเอสอ่ะ
เดี๋ยว วิ่งไปก่อนอ่ะ
ร้อยสาวอ่ะ
เดี๋ยวมาดูรถไอ้รถพี่บิ๊กมีของขายนะสำหรับสองทีครับอันนี้สองทีนะ
ดีล้วน
สองทีอันนี้อะไรพี่ วี อาร์
วี อาร์
เท่าไหร่ที่เนี่ย
ก็มันแห้งดีป่ะ
เก้าเก้าพันห้าได้ได้แต่รถนะครับนี่ เก้าพันห้า สภาพนี่ยังไงพี่มันสตาร์ทได้หรอ เดี๋ยวลองให้ดูเลยครับเดี๋ยว
ได้ตีมา ประมาณตีน
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ วี อาร์ ขาย สบายสบาย ประมาณนะครับอย่าฟังเยอะ ใครจะเอาก็มาเอาเลยนะครับที่ร้านพี่บิ๊กแล้วก็อันนี้เลยอันนี้แบบ
นี่แน่
เทนหน้าตัวใหม่
ตัวล่าสุด
ตัวแรกสุดแน่โซนิกเลย ท้ายโซนิกเลยดู ดู วันนี้ติดอันนี้เท่าไหร่พี่
เจมันแห้
เจ็ดพันห้า ที่โอนได้เนาะ โอนได้ไหม
นี่ภาษีขาดเกินชุดโดนมี
ภาษีขาดเกินชุดโอนมีนะครับแล้วก็มีสแมัยอีกตัวหนึ่ง
มี ทำไม
สมัยนี้เท่าไหร่
ไปเป็นแห้
สมัยแปดพันห้า
ภาษีคาปีชุดโดนมี
ภาษีขาดหนึ่งปีนะครับภาษีหกสองชุดโอนมีตัวนี้มีทะเบียนนะ สองคันนี่นะ มันก็เลยราคามันก็เลยอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่า แจ่มเลยนะไปไหนสะดวกครับ
แต่ถ้าเหมาหมดก็แหมราคา
เหมาสามคันนะสามคันอีกราคาหนึ่ง ประมาณนี้พวกนี้ก็ปกตินะพี่เนาะ
อันนี้สตาร์ทมือดี
อันนี้มัน
ผ่านให้หมด
อันนี้มันมีสตาร์ทมือด้วยนะ
สตาร์ทมือเลย
เออบอกเท่อะเนี่ยหรือสตาร์ทมือ แต่แทนมันไม่หมดเนี่ย
มีเวลาแปลงเนี่ย
ชี้ก็ดูก็แน่กล้องชี้มาดูไอ้เหี้ย อ่ะแบบเนี่ย โอ้โหแต่สมัย ติดหมดเดิมๆนะครับสนใจติดต่อพี่บิ๊กเลย ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ฮะ
เออแต่ถ้าถ้าอยู่ซื้อนี่ใส่นอนเถอะ
ขาดนอตหนึ่งตัว โอเคประมาณนี้ครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ